กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ท่านเลขา สงครามพระจำพืช
วันนี้พบกับรายการ dew z tv
ในหลวงท่านในหลวงประจำประเทศกันนะคะที่เรารับทราบ
นี้ผมจะมาสอนทำ เป็นสะพานหลอก
ว่าประเทศท่านดูแลกองการมีพระจำพืชท่านสนใจอุปถัมภ์อยู่
คนที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ จะไปดูตัวอย่างกันก่อน
ก็ถามนะคะท่านว่า อาจารย์คะ
นะฮะ
ทำไมท่านทรงพระปรีชาสามารถจริงเลยนะคะเพราะตอนเราเป็นสาวๆเห็นท่าน
โอเคนะครับถ้ามีเสียงแทรกก็ไม่ต้องตกใจนะเสียงทีวีนะฮะแต่ผมปิดไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่เอง โอเคนะครับผมวิธีทำเนี่ยมันง่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะ บอกอุปกรณ์ก่อนแต่ ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับสะพานหลอก ถ้าเราเดินมาเราควรจะตกใช่ไหมแต่เราเดินลงไปครับ เป็นไงครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูให้นะว่ามันจะเป็นไง โอเคนะครับมาดูวิธีการสร้างกันก่อนเลยนะครับผม แป๊บนะครับ อุปกรณ์นะครับผมก็ มีอยู่หนึ่งคือ redstone 2 ไอตัวนี้ฮะ3ครับ3ก็คือไอนี่ 4คือสติงอันนี้คืออันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็บล็อกดิน ก็ อีกอย่างหนึ่งลาวาด้วย ลาวา วิธีสร้างครับผม ให้เราขุดบล็อกนี้นะฮะ แนวนี้นะฮะ ขุดมา6บล็อกครับ3 4 5 6นะครับแล้วก็ขุดไปตามความยาวที่เราต้องการเลยครับผม ความยาวที่เราต้องการครับ ผมเอาแค่นี้ละกันนะครับประเด็นขี้เกียจ แล้วก็ขุดนี้นะฮะ ขุดนะครับผมแล้วก็ นะฮะขุด2ช่องนี้ตรงกลางนะครับ ขุดเสร็จนะเอาเจ้านี่นะฮะมาวางเลย ก็นะครับผมวิธีทำถ้าใครงงผมมาจากใครผมเอามาจาก Channel คุณเวฟ Channel นะครับ ก็ ฝากไปกด Subscribe เขาด้วยนะฮะ โอเคนะครับวิธีต่อไปก็คือเอาบล็อกดิน มาวางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาเจ้านี่นะมาวาง โอเคนะครับต่อไปนะฮะ เอาบล็อกดินมาวางหน่อยครับ ไอ้นี้ไม่ต้อง โอเคนะครับผมก็ใครอยากให้ผมแคสอะไรก็อย่าลืม subscribe กันด้วย คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ การวางลาวาในคนลำบาก วางหน่อยเดียวแล้วกันครับขี้เกียจ โอเคนะครับวางเสร็จแล้วก็ เอาที่มาวางครับเป็นเชือก นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราขอทดสอบก่อน โอเคนะมันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ วางไปเรื่อยๆครับ อุ๊ย ด้านที่สองแล้วครับผม อันที่สามครับ อันที่สี่ครับ อันนี้ห้าครับ อันนี้หกเรียบร้อยครับ ทดสอบสมรรถภาพเรียนดีกว่า นะครับผม ดูกันก่อนนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็อย่าลืมเอาลองไปทำด้วยนะครับ แต่ถ้าไปทำแล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับผมอยู่ใกล้ๆมือของคุณเองสำหรับ part นี้ก็ ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับอยากให้ผมสอนทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยส่วน part นี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม